ทุ่ม 4 นาทีภารกิจนวดผ่อนคลายรายที่2ครับ มิ้นครับ มิ้นโดนไปแล้วครับโอ้โหไม่เห็นตอนนับนะครับแต่เป็นตอน 2 ทุ่ม 40 นาทีครับหลับไปไม่รู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชม3รายแล้วชาเอมครับชาเอมนับ3ชาเอมนับ4ชาเอมนับ5 6 7ยังไม่ฟื้นครับ8ยังไม่ฟื้นครับ9น็อกเอาไปแล้วครับชาเอมปะโทรายที่4ครับแบบนวดผ่อนคลายนี่ออกฤทธิ์เหลือเกินชาเอมเวลา 3 ทุ่ม 12 นาทีนะครับภารกิจนวดผ่อนคลายรายที่4ใครจะเป็นรายต่อไปต้องมาติดตามชมกันครับ โอ้โหโดนกากบาทกันไปเพียบเลยครับภารกิจนี้
เอาละจ้ะสาวๆ หมดเวลาแล้วนะสำหรับความสนุกแบบนี้ของเราพี่แอค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อยากจะบอกจังเลยว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าโดนเป้าหมาย
ได้ผลสุดยอดเลยละค่ะ ถูกต้องเห็นไหมคะ
อืม
ถ้าตอนนี้นะคะสาวๆคนไหนที่อยากรู้เนี่ยว่าตัวเองโดนตัดออกจากการแข่งขันหันไปดูได้เลย มีไหมมีไหมมีไหม ตอนนี้นี่นะคะเราได้สาวๆเนี่ยที่ตกรอบไปแล้ว4คน ไม่น่าเชื่อนะออมไม่อยู่ใน4คนแรกที่ได้หลับไป
แต่ไม่รู้ค่ะว่าออมเนี่ยจะเป็น
คนต่อไปหรือเปล่า
ใช่แล้ว
รู้สึกดีค่ะ
หนูหลับตอนไหนอะคะพี่
หลับตอนไหน คิดว่าหลับแป๊บเดียวเนาะคิดว่าแบบหลับไปแล้วตื่น
หนูไม่เห็นรู้ตัวเลยค่ะว่าหนูหลับหนูรู้ตัวว่าหนูทำตาไง
สบายมาก
แต่หนูคงจะมืดไปนาน ไม่รู้ตัว
คนนี้ตั้งแต่นาทีแรก
ไม่ไหวไม่เป็นไรคุ้มค่ะ10,000ไม่เป็นไร ให้เพื่อนๆเขาได้ไป
ไปนอนกัน
นอนแล้วขอตัวไปนอนแล้วค่ะไม่แข่งแล้ว
ไปนอนค่ะกลับบ้านนอนแล้วค่ะ ไม่แข่งค่ะถอนเจอกันบ๊ายบาย
มาชมภารกิจกันต่อ เป่าขลุ่ยครับคุณผู้ชมให้นอนนะครับแบห่มผ้าห่มอุ่นๆนะครับมีขลุ่ยเป่าขับกล่อมโอ้โหใครจะไม่หลับทัพทีมพยายามจะเล่นละนาดตามนะครับแม่แก้ง่วงแก้ง่วง แม่ยังตาสว่างกันอยู่เลย แม้แต่ฟังเสียงมันง่วงจริงๆครับ
อยู่คุยกัน
ต่อด้วยขับเสภาครับ
สักหน่อย สักหน่อย
โอ้โห โอ้โห
จึงค่อย ไป
หาวิธีแก้ง่วงกันนะครับ
เราจึงตรอง
ใบหวยเลยไงจะทับทีมพยายามจะรำตามีครับ
นางผ เสือ แต่ใต้เหนื
ออมครับออมครับ
อ
แม
รู้แห่ง
่ ยังไม่ไปครับแม่ยุ้ยพยายามม้วนผมแก้ง่วงครับ
ตำแหน่ง ไหน ตราบสิ้น
โอ้ยนับใครครับนับ2แล้ว
ทุกสิ่งทา
เอ้าออมนี่นะนับ 3นับ4ออมนับ5ออมนับ6
ง ไปเกาะแก
7ออมยังไม่ตื่นครับ8 แล้ว9จะลืมตาไว้10ออม
้ว พิ
ไปแล้วครับคุณผู้ชมกากบาทแจกออมไปแล้วครับโอ้โห
สดาร ทางประมาณ
แล้วยังไงล่ะครับเนี่ย
3 เดือน
ตื่นมาเจอ ครับ
ไม่เลือน
จาก อ้อไปซะแล้วครับเวลา 4:55 นาทีภารกิจฟังขับเสภา
อยู่ที่เกาะ
รายที่ 5
โหยใครบอกออมหลับออมไม่ได้หลับที่จริงออมพักสายตาแบบเดียวแบบตื่นมาอะไรนับเร็วมากเลยอะ นับตั้งแต่5หรือเปล่า5 6 7หรือเปล่าอ่ะแกล้งกันหรือเปล่าอ่ะ
สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนแชปปี้ สวยเลือกได้ ปากกาเฟเบอร์คาสเทลรุ่นมิเตอร์บอลใหม่ เขียนลื่นสั่งได้ดั่งใจ ช่วง Mission Strawberry 2
เอาละค่ะ ต่อไปนี่นะคะ เราจะให้สาวๆเนี่ย
เรามาชมกันต่อครับกับภารกิจสตรอเบอรี่
ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะนะเจเนาะ
แล้วหวังว่าสื่อการสอนเนี้ยจะทำให้สาวๆตาสว่างขึ้น
ตาสว่างมาราธอน 24 ชั่วโมง
แน่นอนที่สุดค่ะเจแอลหวังเล็กๆไว้ละกันนะเจเนาะอย่าช้าเลยดีกว่าค่ะเจ
งั้นเชิญชมได้เลยจ้า
เรานำสื่อการสอนมาให้สาวๆสตรอเบอรี่ดูนะครับเป็นเรื่องของการทำขนมไทยครับ <laughs> ก็ได้รับความรู้กันไปครับ
ไข่ เป็ดเนี่ย มันหายากกว่าไข่ไก่นะคะถ้าเผื่อสมมติว่าเราสามารถที่จะ
ส่วนใหญ่สื่อการสอนเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ใส่ sound ดนตรีนะครับภาพก็จะเป็นภาพธรรมดาง่ายๆนะครับซึ่งชวนง่วงสำหรับเด็กๆเหล่านี้เหลือเกิน
มีไข่อยู่ที่บ้านก็สามารถทำ มีน้ำเชื่อมมีน้ำตาล25 ฟองนะคะ น้ำตาลทราย10 ถ้วยน้ำลอยดอกมะลินะคะ10 ถ้วยไข่น้ำค้าง 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันพืช1 ช้อนโต๊ะ
พิธีกรนะครับหลับไปแล้วครับนี่เป็น
ไข่น้ำ
การเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบกราฟิกกัน
ตัวอย่างครับ <laughs> อะไรล่ะเนี่ยเขามาบ่นอะไร
จะนั่ง
โอ้โหเขามาสอนความรู้คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยไม่มีตัวอย่างคอมพิวเตอร์ให้ดูซะด้วยใช้ท่องให้ฟังครับ
ประโยชน์ซึ่งตอบสนองต่อความต้องการ
คลิกเมาส์ตรงไหนใครจะไปรู้ล่ะเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชม
ตรงกับความต้องการของผู้ออกแบบ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวก ประหยัดเวลา
มันน่าง่วงเหลือเกิน
ในการทำงานได้อย่างมาก หลักนี้
โอ้โหแล้วฟังเสียงผู้สอนครับ
ที่จะเพิ่มเข้ามาก็เลือกใช้
เขาชื่ออาจารย์บิวครับสอนทีก็แม่แหชวนเด็กหลับอ๋อให้มาดูหนังกันต่อครับเป็นหนังอาร์ตครับ ไม่ค่อยจะพูดสักเท่าไหร่ครับ มีแต่อารมณ์กับเสียงดนตรีครับมาดูกันเข้าไปครับคุณผู้ชม โอ้โหหยุย โอ้โหหยุยเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ๋อยังตื่นอยู่ครับ โอ้โหแล้วหนังอาร์ตนี่นะครับ ถ้าดูกันไม่ตั้งใจจริงๆเนี่ยมันจะน่าเบื่อมากครับ
Uyuyakaldım.
Saat kaç oldu acaba?
Bayağı geç oldu.
และเป็นภาษาฝรั่งเศสซะ
Hadi yerine yat.
ด้วย
Öyleyse ben yatayım bari.
หยุ
Oh.
ยหลับตาไปแล้วครับหยุยเดินกรรมการเข้าไปนับแล้วครับ5แล้วครับ6 7 8 9หยุยไปแล้ว
Sen yatmıyor musun Muzaffer?
ครับ
Yok, ben daha yatmayacağım.
เจอกากบาท ก็ให้ปะ
İyi o zaman ben yatayım ben.
โท
Çok geç oldu.
อุตส่าห์อยู่มา
Oldu, iyi geceler anne.
ตั้งนาน ครับคุณผู้ชม
Hadi sana da iyi geceler.
<laughs> เพิ่งรู้สึกตัว
Pencereyi açık bırakmayın ha.
หลับตอน 5:42 นาทีครับภารกิจดูหนังอาร์ต
Soğuk dışarısı.
เหลือผู้กล้าทางตาสว่างอยู่อีก5คนครับคุณผู้ชม นับใครครับนับสเตฟานีครับกรรมการเข้าไปนับสเตฟานีครับ6แล้วครับ7แล้วครับ8แล้วครับ9แล้วครับ10แล้วโอ้โหสเตฟานีไปแล้วมีคนดีใจด้วยครับสเตฟานียังไม่ลืมตาเลยครับ แล้วจะลืมไหมเนี่ยอ้าวลืมตาแล้วครับเห็นกากบาทก็ให้ โอ้โห โอ้โหไปตอน 7:25 ครับภารกิจดูหนังอาร์ตเช่นเดียวกันไปแล้ว7เหลืออีก4คนครับ
พี่แอร์ ไม่ไหวแล้วอ่ะง่วงนอนอ่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เห็นสาวๆแต่ละคนตาสว่างแบบนี้แสดงว่าเขาต้องเรียนอะไรมาแล้วสนุกแน่เลยพี่แอร์
ถูกต้อง
งั้นเราให้เขาเนี่ยเรียนอะไรต่อดีกว่าเนาะ
ดีมากๆเลย งั้นตอนนี้เนี่ยนะขอเชิญสาวๆพบกับการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์กราฟิก episode 2
จากพี่วิวของเราค่ะ
มาอีกแล้วครับ แต่นี่
อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่บิวค่ะ
สอนกราฟิกได้สำเนียงดีมากครับดูครับ
การทำ artwork ในสิ่งพิมพ์นั้น ผู้ออกแบบต้องมีการทำเครื่องหมายที่ใช้เป็นสัญลักษณ์
น่าหลับเหลือเกิน
ในการพิมพ์ เพื่อให้โรงพิมพ์จัดพิมพ์ตามที่เราต้องการ ซึ่งจัดลักษณะได้หลักๆมี 3 แบบได้แก่
เหลืออยู่4สาวครับ
เครื่องหมายออกมาร์ค
ที่ยังกล้าตาสว่างอยู่ครับและตอนนี้เจอคอมพิวเตอร์กราฟิกของคุณบิวเข้าไปครับโอ้ยเริ่มซึม
เครื่องหมายครอปมาร์ค เส้นไกด์ เพื่อให้แนวเส้น ในการตัดเจียนกระดาษ
ปั่นข้าวไม่ไหวตอนนี้นะ
1. สร้างวัตถุตามขนาดสิ่งพิมพ์
ฮารุ
โดยเลือกใช้เครื่องมือในชุด
อ๋อนึกว่าหลับครับ
คลิกที่พื้นที่ว่าง
ยังตื่นอยู่โอ้ยตาขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าเลยครับโอ้เอกดูลอยๆยังไงพี่กลครับดูแต่ละคนครับทัพทีมนี่ดูโทรมไปเลยตายละสาวๆสตรอเบอรี่ของเรา
แล้วกำหนดตามขนาดของสิ่งพิมพ์ที่ต้องการ 2. เปลี่ยนวัตถุเป็น Crop Mask โดยสั่ง Object Crop Area แล้วก็ Make นะครับ
ฮารุหลับตา
3. สร้างพื้นที่งานโดยใช้ขนาดมุมกำกับ
แม่ ตกใจหมด ตัวเองก็ยังตกใจครับนึกว่าหลับไปแล้วแม่รอดอยู่
Crop Mask ทั้ง 4 ด้าน
ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่า
การจัดดอกไม้ครับสื่อการสอนเรื่องการจัดดอกไม้
ดอกไม้ยังคงเหลืออยู่นะคะขณะนี้คือดอกไม้ที่ได้ท่านเตรียม
จะเป็นอย่างไรเนี่ย
นำมาเสนอกับท่านผู้ชมนั้นนะคะ ยังมีอีกมากมายนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ
เอกยังอยู่ครับ
พอใช้ดอกกุหลาบหนูเข้าร่วม
แต่ ฮารุครับฮารุนับ
สามารถใช้ดอกมัน นะคะหรือมากาเร็ตเนี่ย
5 ครับฮารุนับ6
เข้าร่วม
7ฮารุนับ 8ฮารุนับ 9ตื่นแล้วฮารุไปตื่นครับ10 แล้วครับฮารุมันโทรไปตอนจัดดอกไม้นี่เองครับคุณผู้ชม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถจัดช่อได้ นะคะตามที่เราต้องการ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า ท่านเรียน นะคะ
โอ้โห
กับเราเพียงแค่ 8 ครั้ง
ทรงอานุภาพเหลือเกินครับสื่อการสอนของเรา
นะคะ สามารถที่จะทำดอกไม้ได้หลากหลาย แล้วก็สาม
แพรพยายามปลุกนะครับเพื่อให้ฮารุนี่ไปนอนดีๆนะครับฮารุรู้ตัวแล้วครับแม่หลับไปตอน 9:50 แม่น่าเสียดายในการดูสื่อการสอนการจัดดอกไม้ไปแล้ว8 คนครับ
เอาล่ะสาวๆเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อกี้เราดูสื่อการสอนกันไปแล้ว ทุกคนตื่นเต้นมากเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้แข่งขันเราเหลือเพียง3คนเท่านั้น และเจ๊แพรเนี่ยก็ได้เตรียมวิธีการที่จะทำให้สาวๆเนี่ยง่วงนอนอีกหนึ่งวิธี เราจะให้สาวๆเนี่ยนะนั่งลอยลูกปัดไปเรื่อยๆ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 จนกว่าจะหมดเวลาจ้ะแค่นี้เองง่ายๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
โอ้โห จะเอาสติที่ไหนมาร้อยลูกปัดล่ะครับเนี่ย นี่มันโรงงานนรกนี่ครับ แม่มีเปิดเพลงให้บรรยากาศนี่มันน่านอนก็ไปอีกครับ <laughs> มาดูว่าใครจะไปครับ3คนนี้แหมสู้เหลือเกินครับ เวลาตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงเข้ามาแล้วนะครับแต่3คนนี้ไม่รู้เวลาเลยนะครับเพราะเรานี่ปิดห้องทึบหมด เงินรางวัลรออยู่ตรงหน้าทั้ง3คนแล้วครับ จะมีใครไปอีกไหม ต้องติดตามครับ เอกครับเอกดูเหมือนจะง่วงมากที่สุด
ตอนนี้เนี่ยเรามาหากิจกรรมให้สาวๆเขา ทำกันอีก
ชวนฝันอีกนิดนึงดีไหมเจ้
เพราะว่าเวลามันก็ยังเหลืออีกตั้งไกลใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว
เราจะเอาอะไรเอาทำขนมเป็น episode 2ไหมคะ หรือว่าจะเป็นหนัง
หรือว่าจะเอาเป็นเอาหมอนวดมาอีกรอบหนึ่งดีอะเจ้
แต่พี่แพรว่าไม่ดีนะ แพรว่าการเรียนการสอนดีกว่าเปล่า
ถูกต้องแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้สาวๆยืนขึ้นก่อนค่ะ
แต่อยากจะบอกนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้สาวๆเนี่ยตาสว่างได้นะแจ
ขอเคลียร์สถานที่นิดนึง ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า ใครจะถอนตัวก่อนไหม มีอีกไหม
แต่อันนี้โหดนะแจ
ภารกิจต่อไปของเราคือ
ทำการแจกรางวัลให้กับสาวๆเพราะเสร็จสิ้นภารกิจ
ได้เวลาเที่ยงตรงพอดีครับคุณผู้ชมผู้ชนะมี3คนครับแม่
กับสาวๆกันเลยดีกว่า